เมื่อกี้ดู SM Turbo นะครับ หรืออบอ้อมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีม Vortex นะครับ โอ้ FC มารอเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องปั่นนะครับ 600 SP วันนี้ยักษ์เขียวไม่ได้มา รู้สึกว่า ทีมงานกำลังทดสอบระบบเครื่องฉายแล้วนะครับ โดยพี่ปาดนะครับ นี่กำลังลองเครื่องฉายนะครับ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศกันนะครับ กับทีมงาน Vortex นะครับ
กลับหัว
ติดเสร็จแล้วก็ไปเก็บ
ยกหน้านี้นะ แล้วก็กลับหัวก็คือยังไม่ได้กอ
ขออนุญาตนะครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับ วันนี้ฉายเรื่องอะไรอะครับ อะไรนะ
นักฆ่ากระสุนโลกัน
อ๋อ นักฆ่ากระสุนโลกัน
อันนี้ก็คือยังไม่ได้กอนะ
พามาดูบรรยากาศนะครับ หนังกลางแปลงย้อนยุคนะครับ วันนี้พี่ปาน ฉายให้ดูนะครับ พี่ปานนี้หลอดกี่โลอะครับ
4 โลครับ
4 โล อันของพี่เองเลยไหม
ตัวนี้ของพี่หนุ่ม
ของพี่หนุ่มอ๋อพี่หนุ่มท่าพระ อันนี้เป็นหลอด4 โลนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้กำลังลองแสงอยู่นะครับ ก็กำลังลองหัวฉายนะครับ ระบบฟิล์ม นี่กำลังเอาม้วนฟิล์มขึ้นมาลองนะครับ พี่ครับ
ตึงไม่แน่น
โอ้ลมพัด <laughs> ฉายได้ไหมเนี่ย มีมั่งไหมครับที่ตั้งแท่นสูงขนาดนี้ฉายเมื่อก่อน มีเหมือนกันเนาะ โอ้ ลมมันพัดมา ตอนนี้ฉายไปแล้วนะครับลองแสงลองเครื่องนะครับลองระบบฟิล์ม พี่ตันไอ้พวกเลนส์ scope นี่มันเป็นไซส์เดียวกันหมดเลยไหม
scope มันไซส์เดียวกันครับ หรือว่าเป็นเลนในไม่คนละไซส์
เลนส์ในก็แล้วแต่ฟิล์มใช่ไหม
ใช่ เลนในก็แล้วแต่ระยะ ถ่ายนานผมก็งง
<laughs> ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมฮะ
น่าจะเป็นตัว
ภาพมันกว้างใช่ไหม
นี้น่าจะเป็นเลนส์ซูม
เลนซูม
แต่ว่าใช้กันไม่ได้ scope ตรงนี้ตัวนี้
โอ้ ทำไมมันหลายกระบอกเลยครับ
scope ครับ นี่หนัง scope
เออ โอ้โห โอ้ดูต้องประกอบอย่างนี้เลย
รุ่นเก่าต้องใช้กระบอก
<laughs> ตอนนี้นะครับถ่ายไปก็เสียวไปนะครับอยู่ชั้น2เลยนะครับนั่งร้าน2ชั้นนะครับ ฉายบนตรงนี้ลมก็แรงนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพาดูด้านหลังนะครับตอนนี้ FC มารอฟังซาวแล้วนะครับ นี่ FC อยู่ด้านหลังเพียบเลย โอ้ มุมสูงนี่ก็เสียวครับสวยดิบรรยากาศมุมนี้ เราได้ดูบรรยากาศพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันต่อ ขอบคุณพี่ปานมากนะครับ